สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ นิลินคะ มาเร็วๆนี่เลยค่ะกำไลข้อมือที่มามีทำให้นะคะ วันนี้ลินไม่ได้มาคนเดียววันนี้นิลินมากับมามี
เออค่ะสวัสดีค่ะอ่านรีวิวว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้ก็จะมีกำไลข้อมือนะคะที่มามีทำสิตรงที่แม่ทำเช้าให้นะคะ ที่หนูตื่นนอน แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ใส่เสื้อคิตตี้ค่ะดูดิเสื้อคิตตี้น่ารักจัง วันนี้มารีวิวนี่เลยค่ะนมนะคะ นมแบบนี้นะ อันนี้เราจะมา ลองดื่มให้ดูนะคะ อร่อยแล้วก็เขย่า ให้มามีอ่ะ ให้แม่ดื่มนะ
อ้าวนิรินจะรีวิวไม่ใช่เหรอนิรินก็ดื่มสิคะลูก
ให้แม่ดื่มก่อน
อ่ะหนูดื่มก่อนไม่เป็นไรอ่ะแม่ดื่มก่อน
อ่ะไม่
อืม อร่อยมากเลยค่ะนิรินลองดื่มสิคะลูก อร่อยไหม มีประโยชน์ไหมคะ
มีประโยชน์
อืมดัชมิลดัชมิลกินอะไรรสอะไรคะ
ยิ้ม และสตรอเบอรี่
อ๋อโอเค
เสียงหมา
เห็นหมา
<laughs> เสียงหมามันดัง คณะลาของตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย